กราบทักทายสบายดีและการสวัสดีพ่อแม่พี่นอ้อัครีเบิร์ตสุครสุขเนี๋ยวกายินดีตอนขับเข่าสู่สองบ่าวเพื่อสำหรับเขาสามีเห่ากับยูเพื่อนเนาะบริการป้าเนาะเพราะว่าอันนี้คนทั้งบ้านในเจ็ดโอกาสจะตั้งบ้านมันกระซุ่มว่าไปเฮ็ดทางหรือว่าไปขุดเส้นทางเนี่ยนะเพื่อว่ามีรถย้ายพันจีมาเอาเข้าว่งให้บ้านห่าเนาะ ก็คือ3ามสีหมู่บ้านโอเคสำหรับพี่น้องทุกคนไม่แต่ไปติดตามาติดตามช้มกับพูเ้เฮ้าอนไเงียาๆเลยแต่ว่าเป็นจยังไดการ,รดำรงชีวิตอยู่ในกเกตโนบบทุบนดอยเนาะอาไปกันเลยตอนนี้ก็คือองค์การบ้านของพวกเฮากำลังประสมว่ากาเกียมสีเดินทางไปคุดเส้นทางเนี่แหละเพื่อว่ารถไงจจะมา,าส่งเข้าหอดบ้านถ้าว่าเ้าจี บอ่อไปฮ็ดเส้นทางกะขาเจ้าสีบอ่อมาส่งมาฮอดบ้านเขาสิปะทำทางแต่ว่าตอนนี้กะทางอ,องค์การจะตั้งบ้านเพ่นกําลังโอลมเนาะเบียกง,งานไปแปลงเส้นทางเนาะแล้อน,นี้ก็คือเบายับกําลังผ่านเอกสารเนาะคือเบียกง,งานทางพพนักงานเนาะ

หลังจากประชุมแล้วแล้วก็ประสานงานแล้วสิเกียมเดินทางออกไปคุดเชนทางเนาะเพื่อสบายอันรถเพิ่นสีมาส่งเขาให้บ้านเนาะหรือว่าบ้านผู้เฮาแล้วก็บ้านอโลดมีบ้านห้อยไิล <c oughs>

ก็คือบ่อนี่จุดหนึ่งบ kind of no uh uh ่อนว่าเก็บกรรมอันพละเมืองหรือว่าให้งานถี่มาคุดเส้นทางนี่คือติก้อนก็คือบ่อนี่แหละเฮื่อของเฮาแต่ช่วงนี้กะบ้าเปลือกกับบมีเฮยือนอยู่มาอยู่อันกับพ่อกับแม่เนี่ยแหละเพราะว่าบ่อนี่เขาอันพวกสาวนุ่มบ้านเขาปวดเบิงอัน แห่งงานที่ไปคุดชั้นทางถ้าว่าท่านได้บ่ไปคุดกะเขาสีจดซื้อเลยว่าสเก็บเงินหรือว่าพูนนึ่งต่อสิบสาวพันนี่แหละนี่ไป้องเชื่อนเฮาปะก็ค,คืออยู่นี่แลหละเฮาก็ได้ปลูกไว้ก็ค,คือมีกกมะจันสามสี่กกหรือกะมีก,กกกินหมากอีกทัังลุ่มหลายกกอยู่อย่างเบิ่งเนื่องจากว่าเบาเปลือกเจ็บ จะได้ทิมเฮือนทิมซานเลยแหะเ้ามาเลยบริเวณนี้แหละสาวบ้านเฮา,ากับสิคุดทางเพื่อว่าอันจะสามารถเขาสิคุดได้ยังไม่ทันหูเนาะเพราะว่าทางวันนี้มันสิขาดแล้วนี่เพื่อว่าลดใหญ่มันขึ้นได้เนาะเพราะว่าทางนั้นกับบ้านเฮ้า กามีสองสามจุดจุดนี้แล้วก็ยูรุมอีกสองจุดวันนี้เขาสิโจตอนเที่ยงอีกเพราะวาสีย่างไปขุดตาแตสซนพุนกรอนจังว่ามาขุดอยู่นี่อีก นี่บอนึ่งเนาะบอนบอสาวบ้านเขาสิคูดแต่ว่าเข้ากับสิไปคุดยุลุมพนล,ละก่อนนี่บอนนี้กับคาดคือกันนี่คนถือว่าเขาคูดบอนนีแ้แหละหลายคนบอนนี้ถือว่าแล้วแล้วเลย ไปเอาไปเติมน้ำมันไปจับน้ำมันนี่ก่ะแม่เยิ้งนะคะแม่ต้อบเส่ยง ข่ขาจดกันในอดกนเราอยากเจอจ้ามุดว้าเราพลาดจ้ามนดยังนกยังนกเยอะดอกจบเกลือหายไม่ได้เฮ้ยสองเ้ยเรนหยองเนา

đường phải lời đường phải lời nè kem kem khu nhìn bớt <laughs> ตุ่เลยออกะกี่นี่ <h <h ่ป้องป้องป้องาเนป้องเออกางบบพเยี่ยมเริ่มเห็ดบอนี้อีกลัางจากเขาใส่ไม้แล้วนี่กาสีเอา อันดินทมแล้วก็ชีมี่อันฮีน้ำและทมบอลมันคุมเลิกนี่แหละเอาเปลือกยอกุดเดียวนะเว้ยมาบ้าอีไล่เอ้าเมาเกะนี่ยแหละบ้านนะวัดเลยลาโก็เต็นเต็นหนัก เอาสองคนกับสีปั๊มไม้ตัวนี้แหละเพื่อว่าอันมาพังไวบอนมันคุมนี่แหละต้มใส่ลาอนกันเยียร์คาเตียเต่า

มันเกนยวก้าไม่กาไม่ก้นวไ้าวไมัก้าวไม้าวไม่ก้่

ไม่เอาพักเรียบร้อยเผื่อว่าป้องกันเจือนนี่และเมนแต้จะเอาดินทมนี่แหละทมใส เลยเซนเป็นไงเลยเซนหกอเป็นไงนี่ทีมงานบานเฮาเห็ดท่ากับใกล้จะแล้วหรือว่ายังสีเมื่อเห็ดอันจุดหนึ่งอีก บรรยากาศก็เริ่มแดดแล้วตอนนี้

อยอันนี้เราตักใส่ชิ้นเลยนี่กะ็คือพวเฮาเฮ็ดจนว่า2จุดแล้วยังอีกจุดนึงจุดอันใกล้บ้านสิเมื่อต่ออ2จุดกนแล้ว thì ngàn ban hào cả nhà mưa, chút cái bàn ý thì là khu to No, no. no.

ชือตอตอนแรกอีกเพราะว่าตอนเศร้ายังบ่ทันแรกอันนี้นี่แหละบอลจุดนักเพราะว่าบอลดิสมันเชือกัคือ3มจุดทุกคนตอนแรกเนี่ยพอนข้างอันอยากฮอดแน่เพราะว่าอ,อันประมาณอยู่2องโมงเขาก็เริ่มต้นเหตุอีก

นี่สนบทบนดอยแบบนี้แหละทุกคนแดดเป็นแดดหอนเป็นหอนเลยนนนแล้วนี่แหละอยู่ภาษาสนบานเฮาอยู่ผู้อยู่ภาคอ่าจำเป็นได้ลำบากแบบนี้แหละ,ะเผื่อสิได้เขากิน8กิโล

Ơn giời. bay vợ nó mà phải để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ติงดอกควายคิวดอกควายมากันงาไปกันงั้นไปในถุงกันมาเราไม่เดินลงมาเราน้ำแข็งอันนี้กะไก่จะแล้วพอแม่ประชาชนออกหน้าออกตาเนาะหรือว่ารถสีเขาได้ในบ้านก็ยังบัทันหูแต่ถ้าเบิ่งอัน บัตรข้าเจ้าสีมาสงเขานี่แหละขอพี่น้องสหรับคลิปนี้เอากระสิจบลงอยู่นี่เลยเนาะสําหรับก็รคุดท่าก็คือสําเ็จเรื่อยๆแต่ว่ารถสชีเข้าได้หรือบบได้ก็ยังบ่ฮู้เนาะขอควมเคารใจ่อพี่น้องคอยติดตามรับชมสองบาเบือกแลวก็คอยให้กําลังใจให้บะเบือกตลอดเนาะขอให้ยูดี้มีแห้งให้สุขภาพหแห้งเบิ้ลสุขคูสุขคนแล้วก็ให้รำให้รวยพี่น้องเย้ยขอขอบใจ